สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆคน ผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่า อาคเนย์แคปิตอลนะครับผม วันนี้แซมจะพามาแนะนำตัว Toyota Revo Smart Cab ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับผม เป็นแบบมีหลังคาแคริบอยทรงกระดองเต่านะครับผม รถคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ รุ่น สองจุดสี่ ตัว J Plus นะครับผม คันนี้เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน แซมเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้รถสวยครับ ปิ๊งเลยปี สิบแปด ได้ยางใหม่ด้วยนะ แต่ว่าคันนี้แซมไม่ได้สตาร์ทให้คุณลูกค้าหรือเพื่อนๆได้ดูนะครับ เนื่องจากว่าแบตมันอ่อนละนะครับ ต้องพ่วงแบตนะ แต่ว่าก่อนส่งมอบแซมก็จะดำเนินการเปลี่ยนแบตให้ไม่ต้องห่วงนะครับผม กทหนึ่งสามหนึ่งห้านะครับผม เครื่องสวยงามนะดู อันนี้คือแซมล้างเฉยๆนะครับ ล้างให้ดูยังไม่ขัดสีนะ ล้างให้สวยๆเพื่อมาถ่ายคลิปนะ สวยๆเลยนะ ดูอ่ะลองดูฝากระโปรงหน้าก่อน อ่าดูฝาเห็นไหมฝาสวยนะ ตัว L เนี่ยชัดเจนนะครับ ด้านในเห็นไหมครับ มันอาจจะมืดๆนิดนึงนะดู นะครับผม เครื่องยนต์สวยๆนะ ดูแห้งๆนะครับผม แล้วก็สติกเกอร์มอกชัดเจนนะ แผ่นเพจเรียบเนียนนะครับผมไม่ตรงหมุดยึดเนี่ยไม่มีรอยย้ำนะครับ เดิมๆนะ เนี่ยแก้มซ้ายก็สวยงามนะครับผมดูเนี่ยซอกด้านในนี่สวยๆนะ สวยๆเลยนะรูกลมๆคมๆนะครับ คานเดิมๆสวยๆเนี่ย คมๆเลยนะ ตัว L ชัดเจนเลย แจ๋วๆชัดเจน นะครับ เนี่ยสีแต้มที่บริเวณน็อตในส่วนของหม้อน้ำเห็นไหม ยังอยู่ครบๆนะ แล้วก็ถ้าเราสังเกตต้องสังเกตตัวหัวน็อตด้านนี้ด้วยนะ ไม่มีรอยไขนะครับผมที่ยึดกับตัวคานหน้าเนี่ยนะครับผมสวยงามเนี่ย รูกลมๆคมๆ พุกยึดครบนะเนี่ยพุกยึดครบต่างๆ ครบๆนะครับ สติกเกอร์หม้อน้ำเดิมๆของ โตโยต้าชัดเจนนะครับผม ตัว R ฝั่งนี้ก็ชัดเจนนะ สีแต้มสีเติมอยู่ครบๆนะครับผม แล้วก็เนี่ยมันอาจจะมืดๆหน่อยนะตรงเนี้ยเราต้องดูแต่จริงๆไม่มีรอยไขนะ มันมืดนิดนึงนะครับผม นะ อีกฝั่งหนึ่งเช่นกันนี่นะ อึบดูคานอ่า น็อตแก้มฝั่งขวาสวยงามนะ นี่ น็อตฝากระโปรงหน้าไม่ขยับนะ แล้วก็ปั๊มเหมือนเดิม ปั๊มคำว่าโตโยต้าเนี่ยชัดเจนนะ เครื่องสวยงามนะครับผมดูหัวน็อตหัวน็อตเนี่ยไม่มีสนิมเห็นไหม นี่ นะครับผมสวยๆนะ ถือว่าคันนี้สวยอยู่นะ นี่ เป็นหน้าอ่ารีโวนะครับ คันนี้เป็นหน้ารีโวตัว Minor Change นะ ถือว่าสวยนะ ฝาเดิมๆ หน้าเดิมๆนะ ดูฝาก่อน ฝาเนี่ยเห็นไหม เม็ดอาร์คอยู่คมๆเลย รูกลมๆคมๆเนี่ย สติกเกอร์ชัดเจนนะ พวก ยานงยาแนวเห็นไหมตรงแนวเลย นะ เห็นไหมครับเนี่ยไม่มีรอยขาดนะ อีกฝั่งหนึ่งต้องเหมือนกันนะ ดูเนี่ย นี่ตรงเลยนะ ฝาเดิมๆนะครับผม นะ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน้าสักครู่นะครับ อ่าตัวนี้นี่นะ สองจุดสี่ ตัว J plus นะครับผมนี่นะ เป็นล้อกระทะแบบมีฝาครอบนะครับสำหรับคันนี้นะตัวนี้ เนี่ยยางใหม่ๆยางกู๊ดเยียร์ นะครับผมยางปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนี่นี่ ยางปี ยี่สิบสาม นะคันนี้ยางปี ยี่สิบสาม นะ นี่ดู ดูหน้ายางเห็นไหมยังใช้ได้อีกยาวๆเลยดูร่องเริ่งเนี่ยสวยงามอยู่นะครับผม นี่ ภาษีหมด ยี่สิบสี่ ตุลาหกเจ็ด นะครับผมสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของตัว กระจกมองข้างเป็นโครเมียมมือเปิดก็เป็นโครเมียมนะครับ เปิดให้ดูนี่ smart cab แบบเปิดได้นะตัวนี้ นี่นะดูภายนงภายในสวยๆอยู่นะครับผม นี่นะ เนี่ยคอนโซลเนี่ยสีดำสนิทนะครับผมตัวนี้นะ ดูสำเนาเล่มนิดนึง สำเนาเล่มคันนี้จะปี สิบแปด นะครับผมเดี๋ยวนะหาไม่เจอ อ่ะเจอแล้วปี สิบแปด นะครับนี่ ปี สิบแปด นะครับผมกระบะบรรทุกแบบมีหลังคา หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเหมือนเดิมนะ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะสำหรับคันนี้นะ นี่ ก็มาตรฐานครับถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับสำหรับคันนี้นะ เบาะยังสวยอยู่เลยนะ แผงข้างสีดำ ด้านทั้งหมดเบาะผ้านะครับผม ซอกถือว่าสวยอยู่นะเนี่ยดู น็อตเนิร์ดสวยงามอยู่ อ่ะลองดู เนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบๆเลยนะครับ นี่นะสวยงามนะครับผม สวยๆเลยนะ นี่ พวกถุงเครื่องมงเครื่องมือเนี่ยแซมก็จะ recheck ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับไม่ต้องกังวลนะครับผม ไม่ต้องกังวลเลยนะ ลองดูคัสซีรถหน่อย นี่ไม่มีสนิมนะครับสวยงามนี่ไม่มีสนิมนะคัสซี หลังคาตัวแคลิบอยเป็นทรงกระดองเต่านะครับผมจดลงเล่มให้เรียบร้อย นะครับ ดูเต็มๆแบบนี้นะ ลองก้มดูด้านท้ายหน่อยเนี่ยสวยอยู่แล้วนี่เป็นแค่เศษ คลี่โคลนนะครับที่สีแดงๆนี่เป็นเศษโคลนนะครับผมไม่ได้มีสนิมนะ ฝั่งซ้ายเช่นกันเนี่ยดูท่อไอเสีย ขาวอยู่เลยนะครับ มันมืดนะครับแต่ว่าไม่มีสนิมนะ ต้องขออภัยจริงๆมันมืดนิดนึงนะครับผมถ่ายในโกดังนะครับผม มาเดี๋ยวแซมเปิดตัวแคลิบอยให้ดู นี่นะ อึ๊บนี่ด้านท้ายก็จะทำความสะอาดเก็บงงเก็บงานให้นะครับผมก่อนส่งมอบอันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานนะ ตรวจสอบด้านท้ายเนี่ยชัดเจนนะเห็นไหม เม็ดอาร์คอยู่เนี่ยสีแต้มหัวน็อต สี่ อาร์ ชัดเจนนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงรอยต่อเม็ดอาร์คอยู่นะครับอีกฝั่งหนึ่งต้องเหมือนกันนะ นี่นะเห็นไหมครับเหมือนกัน มันเลอะ ดินหน่อยเนี่ยนี่นี่อ่ะ นี่นะครับ อ่ะถูละนี่เห็นไหมครับอ่าเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ สี่ อาร์ ไอ้ สี่ แอล นะครับผมแล้วก็เม็ดอาร์คอยู่สวยงามนะคันนี้ มา มา ฮึบ มาลองตรวจสอบตัวซอกตรงนี้นี่ สวยนะ ซอกเสาบีสวยๆอยู่นะครับ เนี่ยเวลาเราตรวจสอบตัว กระบะด้วยก็ได้เนี่ยเห็นไหมมันจะมี เม็ดเม็ดอยู่เนี่ย เดิมๆเลยเห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวแซมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันนี่มันจะมืดนิดนึงอีกฝั่งหนึ่งน่าจะสว่างกว่า เราดูด้านนี้ก็ได้เนี่ย เม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับ สวยงามมากนะครับผม นี่ เกียร์เดินหน้าหก speed นะครับผมก็ ซี ดี มาตรฐานครับวิทยุมาตรฐานเลย ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี นะ แอร์ก็เป็นแบบมาตรฐานนะครับมือหมุน นะครับผม กระจกฝั่งคนขับเป็นเฉพาะอัตโนมัติฝั่งคนขับนะครับ central lock พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าครบเลยนะครับผมตัวนี้ เลขไมล์คันนี้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะเดี๋ยวแซมลองดูซิมัน ดูเลขไมล์ได้ไหม ไม่ได้แล้วแบตมันหมดนะครับผมเลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะสำหรับคันนี้นะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะ นี่มาเดี๋ยวแซมลองพาไปดูซอกที่บอกหน่อย อ่านี่นี่เห็นไหมนี่นี่เม็ดอยู่นี่ เนี่ย มันก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันแต่ว่ายังมีอยู่นะเวลาเราตรวจสอบดูกระบะเนี่ยต้องมีเม็ดอาร์คอยู่ด้านนี้นะ ไม่เป็นไรครับคันนี้ ปีสิบแปดนะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน สองจุดสี่ J พัทเกียร์ธรรมดาหก speed นะราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจก็ ทักหรือโทรหาแซมได้นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมส่วนใครอยากได้ภาพถ่ายภาพนิ่งของคันนี้ก็เหมือนเดิมครับ add ไลน์แซมมาได้เลยนะเดี๋ยวแซมส่งให้นะครับผมรถจอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทจบสดก็ราคานี้เลยนะ ใครสนใจโทรมา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีครับ